ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาปั๊มกล้ามหน้าอกกันนะครับ มาฮ่า ลุยเลย นี่แค่วอร์มๆกันนะครับ เอาละเราจะทำยี่สิบแล้วก็พักยี่สิบวินะครับ แบบต่อเนื่องเนอะแต่ว่าเซตแรกนี้พี่ขออัดเลยยาวๆนะครับสี่สิบวิ ก็จะทำไปยาวๆเลยนะครับ ก็เป็นการวอร์มแบบ เร่งรีบเนาะฮ่าฮ่า ลองอัดไปก่อนนะครับ อันนี้คืออัดฉีดกล้ามเนื้อเนาะ เอาละ พี่ก็จะออกกำลังกายแบบนี้ทุกเย็นนะครับ อ่าก็จะปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ เราออกกำลังกายแบบบ้านๆนะครับ เพื่อกระชับกล้ามเนื้อเนาะ แบบต่อเนื่องเลยครับทำเหมือนฟิตอ่ะอือทำเหมือนยังแรงอยู่พันนี้แหละน้องแรกๆอ๋อ ดู ขึ้นสุดลงสุดอีอะอึบอ่าเริ่มหนืดอ่า หมดเลยยังฟิตพี่บอกเลย เฮ้ยโอเคจังหวะนี้ลิ้นเริ่มห้อย <laughs> เดี๋ยวจัดทรงกันฮะ ก็เอาละครับพักก่อนเนาะ คือเป้าหมายของพี่คือทำยี่สิบพักยี่สิบนะแต่ตอนนี้แรงยังเหลือเนาะ ก็เลยแบบอัดยาวๆมาก่อนนะครับเอาละ เตรียมพร้อม โอเคฮะเตรียมพร้อม มาลุยเซตต่อไปครับกางแขนหลังเหยียดตรงขึ้นสุดลงสุดเอ้ยอึบอาอึบอา ฮึบอึบอาฮึบอึบอาฮึบอึบอาฮึบ อา ฮึบอืม ฮึบ อี เออ ทำยี่สิบวิพักยี่สิบวิครับน้องๆอืมสามารถทำตามได้นะครับ ตอนนี้บอกเลยฮะ เริ่มตึงแล้วนะครับอ่า เริ่มตึงแล้วพี่บอกเลยกล้ามอกเริ่มตึงฮะ อ่า <laughs> คือพี่เป็นคนกล้ามอกน้อยนะครับเนื้อน้อยอุ๊ย มือถือล้มเดี๋ยวตั้งใหม่ โอเค มาหลังจากตั้งโทรศัพท์เรามาลุยกันต่อน้องๆมามาลุยกันเซตต่อไปนี่เราดูใน YouTube แล้วเราทำตามเช่นกันฮะ พร้อมเริ่มลุยไปเซตต่อไปเอาฮึบ อีหยาฮึบอันนี้พี่เพิ่มความยากให้โดยการแบบกำหมัดนะครับอีหยา เส้นตึงเปี้ยพี่บอกเลยตึงเปี้ยน้องตึงเปี้ย ฮึบเออ ไงน้องแข่งโป๊กพี่บอกเลยเออ อืมเนี่ย บอกเลยของจริงอี ทำยี่สิบพักยี่สิบครับน้องเฮ้ยจังหวะนี้ลุยๆกันไปนะครับอืม ทำทรงแข็งแรงแต่เริ่มสั่นแล้ว เหงื่อเริ่มออกฮะเอาฮะวันนี้เรายังไม่ลงซิกแพคฮะวันนี้เราเน้นหน้าอกก่อน ฮึบอ่ะ ฮึบอ่ะฮึบตราบใดที่ใน YouTube เขาไม่หยุดเราก็จะไม่หยุดครับเออ ไปให้สุดอ่าตามใน YouTube เลยเราเออ ลุยไปน้องๆเออไปให้สุดอย่ายอมแพ้อือ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำงานมาก็เหนื่อยแล้วออกกำลังกายเหนื่อยกว่า <laughs> แต่ทำไงได้ฮะเพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดีเนาะ พี่บอกเลยพี่ยอมอืม เพื่อให้ได้หุ่นที่ดีมาเราก็นะ พี่ยอมอืม วันนี้หน้าอกพรุ่งนี้หัวไหล่มาลืนหน้าท้องอือพี่บอกเลยเอาเรื่องทำแบบนี้วนไปวนมาพี่รับรองฮะหุ่นดีแน่นอนเลยน้องๆเอาละได้เวลาเหนื่อยอีกแล้ว ยี่สิบวิมันมาอีกแล้ว โอ้ยอ่ะพี่เพิ่มความยากให้ตัวเองอีกนะครับรอบนี้โดยการกำหมัดฮึบแต่ถ้าน้องๆจะทำตามนี่กำหมัดต้องมีพื้นที่นุ่มๆนะ เออพี่บอกเลยดูเส้นดูเส้นน้องดูเส้นที่คอฮะ เออโอ้โหพี่บอกเลยหน้าสั่นฮะทำทรงแข็งแรงแต่ข้างในนี่ เละ เออดูโฟกัสที่อกครับตึงเปี้ยเออ กล้ามอกนี่ตึงเปี้ยบอกเลยอืมถ้ากินเวย์เพิ่ม โปรตีนนี่น่าจะเพิ่มไม่ได้อีกนะหน้าอกแต่พี่ไม่ได้กินนะครับ อ่าก็เลยทำให้กล้ามอกมันน้อยหน่อยนะ แต่ก็เล่นให้มีความคมชัดนะครับ เฮ้ย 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 ยังไม่พอลุยต่อฮะยี่สิบวิทำไมมันมาเร็วจังวะ ตอนทำมันแสนนานฮะที่ตอนพักนี่แป๊บเดียวยี่สิบวิพี่บอกเลยอืบอืม อือ เริ่มสั่นนะจะไปไม่รอดแล้วนะเออ เอาเรื่องกันน้องๆเออพี่บอกเลยแต่มันนะการออกกำลังกายพี่บอกเลยสนุกนะครับ สนุกหรือเปล่า สนุกอยู่คนเดียวหรือเปล่า โอเค เฮ้ยพักก่อนพักก่อนพักก่อนโอ้ยไม่ได้เอาน้ำมากินไว้ เฮ้ยไป เฮ้ย ลุยกันต่อไปฮะน้องๆเราจะไม่หยุดจนกว่าจะได้เป้าหมายโหรอบนี้พี่เพิ่มความยากให้กับตัวเองโดยการทางแขนนะครับอืมทางแขนแล้วก็ขึ้นสุดลงสุดอืม อืมชายชาติชายเราต้องแบบแข็งแกร่งฮึบอืมฮึบแข็งแกร่งอือ แข็งแกร่งฮือ ฮือแข็งแกร่งไว้น้องๆทำยี่สิบพักยี่สิบฮะยี่สิบวินะไม่ใช่ยี่สิบทีนะน้องๆเฮ้ย สู้ๆบอกเลยน้องเอาเรื่องฮะ พี่บอกเลยของจริง ว้า อ๋อดูดูทำทรงทำทรงแข็งแรง เอาละฮะทำทรงแข็งแรงอีกแล้ว รอบนี้เราจะเบนตัวไปข้างหน้านะครับอือหือ โถมน้ำหนักข้างหน้าฮะอือหือ ทีแรกก็จะตายแล้ว <laughs> เออทีที่สอง อี สาม เราไม่เน้นว่ากี่ทีแต่เราเน้นว่า ยี่สิบวิ ทองไว้ยี่สิบวิเออ เก่งกล้ามเนื้อให้สุดนะครับเวลาทำเราต้องโฟกัสนะเน้นนะครับคือการโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกเนาะ ถ้าเราโฟกัสถูกจุดมันก็จะได้นะเอ้ยสองสามทีก็จะตายนะฮะน้องจังหวะนี้ เอาละยังฮะมันยังไม่จบยังไม่จบใน YouTube มันบอกว่ายังไม่จบ โอ้ยเขาบอกว่ารอบนี้ถ้าไม่ไหวให้ตั้งเข่าลงไปนะครับเพราะว่ายืดตัวสุดเริ่มจะไม่ไหวก็ต้องตั้งเข่าบ้างแหละพี่บอกเลยว่าเออสมควรตั้งจังหวะนี้พี่จะไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็ยังพอไหวฮะ ยี่สิบวิ เฮ้ย เอาละฮะ เฮ้ยเฮ้ย พ่อแก้วแม่แก้วช่วยด้วยฮะ <laughs> โอ้พี่บอกเลยวันละสิบห้านาทีก็เจนตายแล้วนะพี่บอกเลยเอาเรื่องนะครับ ขอแค่วันละสิบห้านาทีเห็นผลนะน้องๆทำตามพี่ได้นะใครสนใจนะครับบอกเลยอยากมีหุ่นที่ดีบอกเลยเอาเรื่องฮะ เน้นการเกร็งกล้ามเนื้อครับ ถ้าเราอยากได้กล้ามที่คมชัดเราต้องเกร็งกล้ามเนื้อให้ถูกจุดเออ สู้ๆน้องๆเออ สู้ไปด้วยกัน เฮ้ย เฮ้ยบอกเลยว่าพี่ตอนนี้พี่แทบขาดใจน้องบอกเลยโอ้ไม่ไหวแล้ว แต่มันยังไม่จบนะครับ สู้ๆต่อไปครับเอาละสู้ๆต่อไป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 นะครับจังหวะนี้ เฮ้ย ขออีกแค่สองเซตนะครับอันนี้เราจะทำมือเป็นรูปเพชรนะครับทำมือเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะแล้วเราก็อัดลงไปเลยฮะอือ แล้วก็อือ สู้ๆต่อไปน้องอย่ายอมแพ้เออท่านี้เราบอกเลยว่าของจริง เฮ้อไง บอกเลยว่าอกจะฉีกอือ อือ ของจริงนะน้องๆเฮ้ยโอ้ย
ทำไม
พ่อกำลังพากเสียงอยู่ลูกจังหวะนี้คือแบบไปให้สุดฮะ
ทำไมไม่เหนียนเหนียนเนี่ย
เอาละลูกสาวถาม เออไปกันต่อฮะจังหวะนี้ เฮ้ย สู้ๆน้องๆอือ ไก่แล้วไก่แล้วอือ เฮ้ย พี่บอกเลยว่าตอนนี้พี่เริ่มจะไม่เหลือแรงแล้วนะครับอ๋อเริ่มทรงตัวไม่ได้แล้วนะครับจังหวะนี้
ค่ะมัน
จังหวะนี้เราเริ่มจะทรงตัวไม่ไหวแล้วฮะ คือ พี่ไม่ไหวแล้วฮะสงสัยต้องยอมแล้วฮะ ก็วันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับการออกกำลังกายของพี่นะครับวันนี้เป็นวันของหน้าอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือ เอ้านึกว่าจะพอไม่พออีก แรงยังเหลือยังสู้อยู่ เออ โอ้โหพี่คิดว่าตัวพี่พอแล้วเนี่ยขนาดดูไปยังคิดว่าพอนะแม่มีแรงเอาต่อเอาเอาก็เอาเอา <laughs> สุดท้ายต้องยอมยอมแล้วมั้งรอบนี้ สงสัยต้องยอมจริงๆแล้วครับเนาะ จะลุกไม่ขึ้นแล้วฮะโอ้โหก็เอาเป็นว่าวันนี้คงต้องจบกิจกรรมการออกกำลังกายของเราไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เอาเป็นว่า แล้วมาพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้เนาะ อี พี นี้ก็ขอกล่าวกับสวัสดีแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับน้องๆ <laughs> ก็ถ้าน้องๆอยากหุ่นดีก็ต้องยอมเหนื่อยหน่อยนะครับบอกเลยว่าเห็นผล พี่บอกเลยเห็นผล ดูพี่เป็นตัวอย่างน้องรับรองเห็นผล เป็นไง เอาเรื่องมะ อ๋อโอเคเดี๋ยวก็เสร็จกิจกรรมตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่จะไป ทำคลิปเกมอาร์คต่อนะครับตอนนี้เราก็ หมดกิจกรรมฮะเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าทำอะไรให้เสร็จสับก่อนนะครับก็ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในเกมอาร์คนะครับแล้วก็ไปเช็คหุ่นกันก่อนนะก่อนจะจากไปฮะเอาละนี่ก็คือหุ่นหลังจากที่เราออกกำลังกายในวันนี้นะครับง้อ fit and firm ฮะพี่บอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับดูโอ้คมชัดแบบฟิตแบบ lean lean นะฮะแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ lean lean นะฮะไม่ต้องเป็นจำเอ้ยไม่ต้องใหญ่มากฮะความชอบเนาะโอ้สาย lean นะฮะมีความคมชัดในกล้ามเนื้อแค่นี้ก็หรูหราแล้วนะครับน้องเออยังไงแค่นี้ก็กรี๊ดกราดเลยพี่บอกเลยโอ้ยังไงน้องๆอืม สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับในการออกกำลังกายเนาะ อย่าท้ออย่าถอย กรุณาตั้งใจแล้วก็ไปให้สุด เพื่อรูปร่างของเรา โอเคแล้วเจอกันบ๊ายบาย